สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ที่กระท่อมละสังขารนะท่านผู้ชมเรามาโค้งสุดท้ายกันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มีรถนะท่านผู้ชมเขาขนดินมาเขาจะมาถมที่นี่เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม ก็จะเป็นรถขนดินเนาะที่เขาจะมาถม ปรับปรุงพื้นที่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตรงนี้นะท่านผู้ชม วันนี้เรามาโค้งสุดท้ายกันที่นี่นะท่านผู้ชมนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะท่านผู้ชม หรือพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมยังไม่มีใครมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือรถเขาเทดินนะท่านผู้ชมเขาจะมาปรับปรุงดินนะท่านผู้ชม ที่ตรงนี้เนาะ ล้อมรอบไปด้วยสวนยางนะท่านผู้ชมเนาะ ในเวลานี้นะท่านผู้ชมฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมเนาะ ล้อมรอบไปด้วยสวนยางกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม แอดมินก็พยายามถ่ายทอดบรรยากาศที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ นี่คือรถขนดินนะท่านผู้ชม ที่เข้ามาถมดินที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาปรับปรุงพื้นที่นะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะ และแอดมินก็จะเข้าไปขอพรนะท่านผู้ชม กับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมจะเข้าปรับปรุงพื้นที่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มีรถมาเทดินที่นี่นะท่านผู้ชม เขาจะปรับปรุงพื้นที่กันตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ไม่มาเนาะ ก็มีแอดมินเดินทางมา ตรงนี้นะท่านผู้ชม เงียบนะท่านผู้ชมวันนี้เงียบจริงๆขนาดว่าใกล้วันหวยออกนะท่านผู้ชม ก็ยังเงียบเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะพยายามถ่ายภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชม เหมือนว่าท่านผู้ชมได้มาเที่ยวกับแอดมินที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม พร้อมทั้งความศักดิ์สิทธิ์กับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามไหมท่านผู้ชม แอดมินจะเข้าไปขอพรจุดธูป ไหว้หลวงปู่สวงก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาถึงแล้วเราก็มาไหว้มาขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็เชื้อเชิญนะท่านผู้ชมเนาะ มาท่องเที่ยวมาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงที่นี่ได้นะท่านผู้ชม ความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ยังรอคุณอยู่ที่นี่ กับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ก็ขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมาขอโชคขอลาภขอพรกับหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาขอ เสี่ยงเซียมซีกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ หล่นมาสองอันเลยนะท่านผู้ชม หล่นมาสองอันนะท่านผู้ชมเนาะครั้งนี้เนาะ ก็เป็นเลขหนึ่งหกหนึ่งสามนะท่านผู้ชมที่หล่นมาเนาะ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีของแอดมินนะท่านผู้ชม เซียมซีที่หล่นมาก็จะเป็นเลขหนึ่งหกหนึ่งสามนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งหกก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตีฆ้องกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเมื่อมาถึงแล้วเนาะ วันนี้เงียบมากๆเลยนะท่านผู้ชมไม่มีใครมาที่นี่เลยนะท่านผู้ชมแอดมินก็เดินทางมา ที่นี่เพียงคนเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็มีเสียงรถนะท่านผู้ชมนะที่เขา มาถมที่นะท่านผู้ชมเข้ามาปรับพื้นที่กันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ว่าจะตี คล้องนะท่านผู้ชมแต่เขาเอาไปไว้ฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวขอตีคล้องก่อนนะท่านผู้ชม ไหนๆก็มาแล้วเนาะ วันนี้เงียบมากนะท่านผู้ชม เงียบจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะคนไม่เห็นมีใครเลยนะท่านผู้ชม นี่คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะ นี่คือกองไฟของหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ซึ่งเขาจะมาก่อไว้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะไม่ให้ดับนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลข ที่ข้างหลังกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าวันนี้เราแอดมินจะขอให้ท่านผู้ชมเนาะ เพราะงวดก่อนมาแล้วก็ไม่ได้รูปเองนะท่านผู้ชม ก็มีท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาขอ ตัวเลขนะครับ เขามาลูบให้นะท่านผู้ชมเนาะแต่วันนี้แอดมินก็มาเดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชม ก็ไม่มีใครลูบให้ท่านผู้ชมเนาะก็แอดมินก็จะถือโอกาสลูบให้ ขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมด้วยตัวเองนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไว้ เก็บไปพิจารณาเท่านั้นนะท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้ได้นะท่านผู้ชมนะว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนะครับท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ รอให้คุณมา พิสูจน์ด้วยตัวเองนะท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้เงียบเหงานะท่านผู้ชมนะพรุ่งนี้ก็หวยออกกันแล้วนะท่านผู้ชม แต่วันนี้ยังไม่มีใครมาสักคนนะท่านผู้ชม แต่วันนี้แอดมินก็จะมาขอตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เทแป้งนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไม่รู้แป้งนะครับ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ เผื่อมีใครเห็นตัวเลข ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะท่านผู้ชม แต่จุดนี้คนขอเยอะแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาขอจุดที่ต่ำลงมานะท่านผู้ชม เพราะจุดนั้นคนก็ขอเยอะแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะเทแป้งตรงนี้เลยดีกว่านะท่านผู้ชม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณที่นี้เทวดาอารักษ์ วิญญาณหลวงปู่ช่วยดลจิตดลใจให้เห็นตัวเลขด้วยนะครับ ขอสามตัวตรงๆเลยนะพ่อนะ เราดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นไหมตัวเลขเนาะ เราขอสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชม ก็มาดูด้วยกันนะครับ ว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ช่วยเปิดหูเปิดตา เปิดโชคเปิดลาภให้ด้วยนะ ขอให้เห็นตัวเลขสามตัวตรงๆเลย ดูด้วยกันนะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แต่แอดมินจะถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านตาดีนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็ เก็บไปพิจารณาไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ ให้ปรากฏตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะครับขอสามตัวตรงๆนะครับงวดนี้เนาะ เผื่อแฟนช่องเขาจะได้มีเงินมีทองใช้กัน ซื้อข้าวซื้อของในยามที่เศรษฐกิจ อย่างนี้นะ มาดูเราส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างนะท่านผู้ชมนะล่างคลิปเนาะ เห็นเหมือนกันไหมเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมตัวเลขที่แอดมินมองเห็นเนาะตรงนี้นะปลายมือเป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะ แปด เจ็ดนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหม แปด เจ็ด สองนะท่านผู้ชมเนาะ แปดตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลขเจ็ดนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นสองเจ็ดแปดแปดเจ็ดสองก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสองสองเจ็ดนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นแปดสองสองแปดก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม แปด เจ็ด สองนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม แปดตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเนี่ยเลขแปดนะท่านผู้ชม ตรงนี้ขยับมาเป็นเลขเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเลขสองเนาะ แปด เจ็ด สองนะท่านผู้ชมสามตัวเนาะ แปด เจ็ด สองนะท่านผู้ชม ตัดตัวเลขซื้อก็จะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสองสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นแปดสองสองแปดก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะส่วนแอดมินจะเห็นเลข แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมแต่แอดมินชี้ให้ดูเลยนะท่านผู้ชมเนาะ แปดตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม แปด เจ็ดตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สองอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมสามตัว เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เรามาอยู่กับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดมินจะถ่ายให้ดูทุกๆจุดเลยนะท่านผู้ชม เผื่อใครมีดวงมีดวงนะท่านผู้ชม ก็จะเห็นตัวเลขเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินก็จะเห็นเลขแปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกลับด้วยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะ แปดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมสำหรับแอดมินที่มองเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนเนาะ เลขแปดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงปลายมือแอดมินเนาะ เลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเลขสองอยู่ตรงนี้นะ แปด เจ็ด สองนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เรากำลังอยู่ที่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับวันนี้เนาะ นี่คือต้นมะขามที่ใครๆมาที่นี่ก็ต้องมาขอหวยกันที่นี่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เราอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่นะท่านผู้ชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่ ความศักดิ์สิทธิ์ยังรอคุณอยู่ที่นี่ รอให้คุณมาพิสูจน์กับความยิ่งใหญ่อลังการที่นี่นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง โน่นนะท่านผู้ชมหลวงปู่สวง สวยไหมท่านผู้ชมอย่าลืมมากราบไหว้มาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ กับหลวงปู่สวงนั่นเองนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ